เปิดว่าปูเปรี้ยว สาวสวยที่ครูไพบูลย์คุกเข่าสวมแหวน ดีกรีเป็นถึงมิสแกรนด์สมุทรสาคร สองพันยี่สิบสี่ โซเชียลแห่จับตามอง เรียกได้ว่ากลายเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับปูเปรี้ยวสุชนิกาสาวกที่ทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันหนักมากเมื่อครูไพบูลย์แสงเดือนได้มีการโพสต์ภาพขณะคุกเข่าจับมือสาวสวยในชุดราตรีสีแดงคล้ายกับกำลังขอแต่งงานที่พอชาวเน็ตได้ซูมเข้าดูแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นสาวปูเปรี้ยวคนนี้นี่เองโดยเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาครูไพบูลย์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กลงรูปกับสาวคนหนึ่งโดยเจ้าตัวกำลังอยู่ในอิริยาบถที่คุกเข่าคล้ายว่ากำลังขอฝ่ายหญิงแต่งงานพร้อมแท็กไปยังเฟซบุ๊กของอีกฝ่ายที่มีการเขียนแคปชั่นไว้ว่าอับซ้อนหลงฟ้ากายตาพญาเพลินแฮชแท็กถึงเวลาที่ผมกับน้องต้องบอกความจริงสักทีที่แปลเป็นภาษากลางได้ว่าเหมือนนางฟ้าที่หลงจากสวรรค์ร่างกายงดงามเหมือนเทพธิดาหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปงานนี้ทำเอาชาวเน็ตจับตามองถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่พร้อมกับการออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายบางรายแสดงความยินดีบางรายก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อาทิขยันเป็นข่าวสร้างกระแสหรือคนบางคนมองว่านี่เป็นเพียงคอนเทนต์หรือไม่เพราะว่าตอนของหนูรัตก็เป็นแบบนี้หรือบางรายก็ได้มีการออกมาพูดถึงที่ฝ่ายหญิงได้มีการปิดแฮกไปแล้วบ้างอีกด้วยแต่เพียงไม่นานทางด้านของสาวปูเปรี้ยวก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันพอเมื่อเข้าไปส่องใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของสาวมิสแกรนด์ปูเปรี้ยวก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าถ่าย เอ็ม วี วันนี้สนุกสนานค่ะงานนี้ทำเอาเราบรรดาชาวเน็ตถึงกับอ๋อกันเลยล่ะค่ะว่าเป็นการทำงานเท่านั้นและมีคอมเมนต์ออกมาว่ารอ เอ็ม วี นะคะพอผู้หญิงบอกว่าถ่าย เอ็ม วี สนุกมากถ่าย เอ็ม วี ขอให้ปังๆค่ะรอดู เอ็ม วี เลยเป็นต้นและก็ได้มีชาวเน็ตบางรายได้ออกมาโยงถึงการโพสต์ของสาวปูเป้ว่าเป็นการออกมาเฉลยและเบรกโพสต์ของครูไพบูลย์ก่อนหน้านี้หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ออกมาไม่นานก็ได้มีการถูกลบออกไปแล้วซึ่งเรื่องราวนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือแค่ฉากใน เอ็ม วี กันแน่และทางคู่ก็ยังไม่ได้มีฝ่ายไหนออกมาพูดอะไรแต่อย่างใดเกี่ยวกับเรื่องนี้งานนี้ชาวเน็ตต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ
Smoothie Healthy and The Rock อ่ะ
มันก็แซ่บเด้อเหรอ
แซ่บบ่
อ่ะมันต่อเข้าตู้คือเก่าบ่
ยำผ้าคีริ้วเอาซ่อนตักก็ได้ซ่อนตักก็ได้ผู้อื่นยังสิบ่ขี้เดียจ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้มีชื่อว่าปูเปรี้ยวสุชนิกาสาวกปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี สัดส่วนดี สามสิบสอง ยี่สิบสาม สามสิบหก น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบสาม กิโลกรัม มาพร้อมกับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะวิทยาลัยนานาชาติ สาขาธุรกิจการบิน ส่วนความสามารถพิเศษของสาวปูเป้นั้นก็จะเป็นการไลฟ์สตรีมเมอร์ ร้องเพลง รำไทยเต้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอได้มีการเดินสายประกวดนางงามทั้งเวทีมิสแกรนด์จังหวัดเลย และมิสแกรนด์จังหวัดสมุทรสาครปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย นอกจากนี้สำหรับผลการประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาครปี สองพั พันยี่สิบสี่ ผู้ชนะเลิศได้แก่ปูเปรี้ยวสุชนิกาสาวก ที่เธอนั้นได้มีการโชว์ศักยภาพ เอาชนะใจกรรมการคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จพ่วงรางวัลพิเศษอีกมากมาย อย่างเช่น Best in Swimsuit นางงามผิวสวย Best Salad และขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนเป็นต้น ซึ่งในงานประกวดครั้งนั้น นางงามสาวปูเปรี้ยวก็ได้มีการเปิดใจหลังได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์สมุทรสาครปี สองพันยี่สิบสี่ ว่า กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายอย่างมากจริงๆ รวมทั้งกิจกรรมกับสปอนเซอร์ทุกเจ้า และกับทางจังหวัดสมุทรสาคร ไม่ว่าปัญหาจะเยอะแค่ไหน แต่ตลอดระยะเวลาที่เจ้าตัวได้ทำมาจนถึงวันนี้ ในที่สุดเธอก็ได้มงกุฎมาแล้ว โดยเธอได้บอกอีกว่าในงานประกวดครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่มีความสุขมากๆ และหลังจากได้รับตำแหน่งในครั้งนี้ สาวปูเปรี้ยวก็จะใช้เป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้จักจังหวัดสมุทรสาครให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าประเพณีต่างๆ และเธอก็ยังได้ทิ้งท้ายให้สัมภาษณ์ไว้ว่าขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่าน และที่สำคัญขอขอบคุณผู้เข้าประกวดจังหวัดสมุทรสาครที่ร่วมเป็นสปอนเซอร์ สนับสนุนกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาครในครั้งนี้ และเธอก็ขอเป็นตัวแทนในการช่วยโปรโมทกิจกรรมดีๆ แบบนี้ตลอดไป และต้องบอกเลยว่าสาวปูเปรี้ยวนั้นทั้งสวยทั้งเก่งความสามารถรอบด้านจริงๆเลยล่ะค่ะ
ช่อดอกไม้ครับรวมถึงตัวแทนผู้บริหารจากชาญวีรราชครับมอบเงินรางวัลให้กับมิสแกรนด์สมุทรสาครสองพัน